คอนเทนต์แนวไหนที่เฮาเฮ็ดลง YouTube แล้วมีโอกาสบบได้เงินในปี2 0 0น,นี้ สบายดีมาพบกันอีกแล้วเนาะกับนาฮันนาสตาร์สำหรับวิดีโอนี้นาจะมาแนะนำเกี่ยวกับคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหา YouTube ประเภทใดที่ว่าเฮ็ดแล้วอาจจะบริเงินในปี2 0 2 0นี้ซึ่งคือที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะจะหู้ดีว่าในปี2 0 2 0นี้ทาง YouTube ได้มีกฎที่เข้มงวดขึ้นหลายกว่าปีผ่านๆมาโดยเฉพาะแมนเกี่ยวกับเนื้อหาของวิดีโอที่หเหาลงใน y o u t u ส e ฉะนั้นในมื้อนี้นาจะมา ฟังว่ามีเนื้อหาประเภทใดๆที่ว่าเหาลง YouTube แล้วเฮใหยเฮามีโอกาสที่จะสร้างรายได้บ่ได้เพราะว่าคลิปของเฮามีโอกาสติดเหลืองนั่นเองและต่อไปนี่ก็แมนเนื้อหาที่บเหมาะสมสำหรับการโฆษณาซึ่งจะเฮให้วิดีโอของเฮามีสถานะการสร้างรายได้เป็นมีโฆษณาจำกัดหรือบอ่มีโฆษณาขึ้นเลยเดี๋ยวเฮ้ยเบึ่งเลยว่าเนื้อหาเรานั้นมีอย่างแน่ไปกันเลย เนื้อหาวิดีโออันทอทิที่อาจจะบอเหมาะสมต่อการโฆษณานั่นก็คือการใส้ภาษาที่บอเหมาะสม ซึ่งว่าการใส้ภาษาที่บอสมนี้หมายความว่าไดห,หมายถึงว่าวิดีโอที่มีการใส้ภาษาที่บอสุภาพหรือว่าหยาบคายหลายเกินไปในวิดีโอซึ่งในส่วนนี้เนะทาง YouTube ก็ได้กวดวิดีโอของเฮาตั้งแต่ซื่อวิดีโอหรือแม้กระทั่งภาพนาปกของวิดีโอเฮาฉะนั้นนาคิดว่าในวิดีโอของท่านท่านก็ควรที่จะ หลีกเลี่ยงคําที่บอสุภาพหรือว่าคําที่มันหยาบคายหลายเกินไปเพราะว่ามันอาจจะเหให้วิดีโอของทานติดเหลืองเนาะซึ่งจะมีผลต่อกับการจํากัดการโฆษณาขึ้นอยู่ถึงวิดีโอของเฮาหรือว่าอาจจะบ่มีโฆษณาขึ้นเลยเนื้อหาต่อมาก็คือเนื้อหาทางด้านความหุนแหงโดยเฉพาะแม้เนื้อหาที่เน้นภาพเลือดบอความหุนแหงหรือว่าการบาดเจ็บต่างๆแบบนี้เป็นต้น แล้ววิดีโอหรือว่าข่าวที่ว่าขึ้นทาง y YouTube เด๋เป็นอย่างคือขึ้นได้เนาะตัวนี้แมนได้แต่ว่าทานจะเห็นว่าภาพอุบัติเหตุบอหรือว่าภาพอื่นๆแบบนั้นมันจะมีเซ็นเซอร์บังกหมายเลขเนาะซึ่งในส่วนนี้ทาง YouTube จะหมายถึงเนื้อหาที่ว่ามีการบันย้ายหรือว่าภาพที่เป็นแต่ย่านหลายเกินไปที่มันจงแจ้งเป็นแต่ขีดเดียดอย่างแบบนี้เนาะเซนว่าภาพเลือดเนาะหรือว่าภาพอุบัติเหตุที่ว่าโบได มีเซ็นเซอร์บังเลยซากอัจฉากรรมหรือว่าหุปภาพอุบัติเหตุที่มีคราบเลือดเห็นแบบจูงแจ้งและโบมีเซ็นเซอร์บังเลยและเนื้อหาทางด้านความุนแหงต่อมาก็คือเนื้อหาที่แสดงถึงการใส่ความุนแหงเส้นว่าการบรรยายหรือภาพที่แสดงถึงการยิงกันโบเหตุระเบิด การวางระเบิดรวมถึงวิดีโอที่แสดงถึงการประหารชีวิตเนื้อหาที่แสดงถึงการทารุณหรือการใส้ความหุนแหงกับสัต์เซนว่าการซนไกโบการสู้งวกระทิงโบแบบนี้เป็นต้นหรือว่าอาจจะเป็นวิดีโอที่แสดงถึงการใส้ความหุนแหงอย่างจูงแจง้งเซนว่า เหตุการณ์ตีกันหรือการใส่ความหุนแหงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจวิดีโอที่แสดงถึงภาพการบาดเจ็บหรือล้มตายของผู้ประสบภ,ภัยสงครามการใส่ความหุนแหงกับเด็กหรือวิดีโอการล่าสัต์ที่ว่าเน้นถึงภาพความหุนแหงด้านการตายหรือความถูกทรมานของสัตว์แบบนี้เป็นต้น ต่อมาแมนเนื้อหาสําหรับผู้ใหญ่ซึ่งวาเนื้อหาสําหรับผู้ใหญ่นี่แมนเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างจูงแจ้งแต่ว่าทาง YouTube ก็ได้ยกเว้นเนาะในกรณีที่ว่าวิดีโอหรือว่ามิวสิกที่เกี่ยวกับเพศศึกษาที่บอแสดงภาพที่จูงแจ้งเกินไปซซ่งน่าจะขอยกตัวอย่างเนื้อหาสําหรับผู้ใหญ่เนอะก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศอย่างจูงแจ้งเช่นว่ากิจกรรมทางเพศบอข้อความหรือเสียงทางเพศา การบริการทางเพศหรือว่าวิดีโอที่แสดงถึงภาพการผรสมพันธุ์ของสัตว์อย่างจงแจ้งแบบนี้เป็นต้นหรือว่าจะเป็นภาพเปลือยเซนว่าภาพคนหรือสิ่งแทนคนที่แสดงถึงอวัยวะเพศเนื้อหาที่เน้นไปถึงอวัยวะเพศหรือศิลปะเชิงทางกายที่เน้นไปถึงภาพเปลือยแบบนี้เป็นต้น นอกนั้นก็ยังมีเนื้อหาที่มีการซีนำทางเพศเ้นว่าเนื้อหาที่แสดงถึงการกระทำที่ซอไปถึงเรื่องเพศเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องอื้อสาวทางเพศเกี่ยวกับธุรกิจทางเพศหรือว่าเนื้อหาที่ว่าถึงประสบการณ์ทางเพศอย่างลึกซึ้งเนื้อหาที่มีรูปภาพของเซนะ็กซ์ทอยเนาะหรืออุปกรณ์ที่ใส่ในการมีเพศสัมพันธ์แบบนี้เป็นต้นและเนื้อหาที่มีโฆษณาจำกัดเนาะอันต่อมาก็คือ เนื้อหาที่เกี่ยวกับการกระทำที่เสี่ยงอันตรายหรือเป็นภัยที่จะก่อให้เกิดความเสียหายทางทางกายอารมณ์หรือว่าจิตใจอย่างหุนแห้งยกตัวอย่างเส้นวาการยอกกันเนาะก,การท่าท้ายการแสดงโลดโผนที่แบบเหมาะสมเส้นวาการยอกกันที่เกี่ยวกับการฆ่าตัวตาย การตายการก่อการให้แบบนี้เนาะหรือว่าการคุ้มคููด้านอาวุธปืนและอาวุธทีให้แหงอื่นๆหรือว่าจะเป็นกิจกรรมทางเพศเนาะที่เป็นการฝืนใจแบบนี้เนาะการบังคับบอรหรือว่าการลวงละเมิดทางเพศแบบนี้เป็นต้นรวมไปถึงการแสดงถึงการทําให้ห่างกายหรือจิตใจหรืออาจจะเป็นเนื้อหาที่เฮ็ดให้เด็กน้อยเนาะเกิดความบอบซ้ําทางจิตใจแบบนี้เป็นต้น นอกจากนั้นนอนย,ยังรวมไปถึงการพาตัดปรับเปลี่ยนส่วนต่างๆของหางกายเนื้อหาที่ว่าเป็นการคมคู่หรือสนับสนุนให้ทำให้หางกายหรือจิตใจของตนเองหรือว่าผู้อื่นหรือการทำให้ตนเองทำให้ผู้อื่นหรือถือผู้อื่นทำให้ก็ตาม หรือจะเป็นพฤติกรรมอันตร,รายที่บกวนเฮียนแบบเ้นว่าเนื้อหาที่แสดงถึงการกินบางอย่างเนะในปริมาณที่ทรงผลเสียต่อร่างกายการไตย,ยูดาดฟ้าหรือว่าเนื้อหาอื่นที่เป็นการท้าทายซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตร,รายถ้าว่ามีคนเฮียนแบบนอกนั้นก็นยังมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับการส่งเสริมหรือสนับสนุนคํากล่าวอ้างหรือรักปฏิบัติทางการแพทย์ที่เป็นอันตร,รายต่อสุขภาพเ้นว่า วิธีการหักษาทีโบเมนวิธีทางการแพทย์ซึ่งอาจจะอ้างว่าช่วยหักษาโรคทีว่าเป็นโรคทีหักษาโบได้หรือว่าเนื้อหาทีสื่อถึงสภาวะทางการแพทย์ที่ห้แห้งและโบมีอยู่จริงหรือเป็นการหลอกลวงอย่างแนบเนียนแบบนี้เป็นต้นสำหรับเนื้อหาต่อมาแมนเนื้อหาที่แสดงถึงความเครียดแค้น หรือเอิ้นว่าการยุแย่ให้เกิดความเครียดแค้นที่ส่งเสริมการเลือกปฏิบัติดูมินเยียดยามบุคคลหรือกลุ่มบุคคลดังต่อไปนี้เซนว่าเสื้อซาตบบสันซาตศาสนาความพิการอายุสถานะทหารพานเซิร์กลดสนิยมทางเพศหรือลักษณะอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการกดขี่เซิงโครงสร้างหรือการกีดกันทางสังคม นอกนั้นก็ยังรวมถึงการส่งเสริมการก่อการให้และลัทธิหัวหนแหงังเซนวาเนื้อหาที่สร้างโดยกุมก่อการให้สนับสนุนกุมก่อการให้หรือสนับสนุนการกระทําของผู้ก่อการให้แบบนี้เป็นต้นต่อมาก่อนเนื้อหาที่เกี่ยวกับการก่อความบรสงบ และการเท็ดให้บุคคลอื่นเสื่อมเสียโดยมีเป้าหมายสร้างความอับอายหรือดูหมินบุคคลหรือกลุ่มคนอื่นรวมไปถึงเนื้อหาที่คุกคามข่คมคู่หรือกานแกล้งบุคคลหรือกลุ่มคนอื่นแบบนี้เป็นต้นสําหรับเนื้อหาที่บเหมาะสมแก่การโฆษณาอันต่อมาก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวกับยาเสพติดและยาปุกประสาทเส้นว่าการขายยาพิดกฎหมาย การใส่ยาผิดกฎหมายหรือการนำยาผิดกฎหมายไปใส่ในทางที่พิษเนื้อหาต่อมาก็อแมนเนื้อหาที่เกี่ยวกับยาสูบที่เป็นการส่งเสริมยาสูบและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับยาสูบเซนวาซิก้ายาสูบแบบเคี่ยวยาสูบทั่วไปเนาะก่องยาสูบยาสูบสมุนไพรยาสูบไฟฟ้าอย่างแบบนี้เป็นต้นเนื้อหาที่เกี่ยวกับอาวุธปืนที่เน้นการขาย การประกอบการละเมิดหรือการใส้อาวุธปืนในทางที่พิษยกตัวอย่างเช่นการขายอาวุธปืนการขายสิ้นส่วนหรือส่วนประกอบที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนการโปรโมทห้านขายปืนหรือว่าจะเป็นการให้คําแนะนําเกี่ยวกับการประกอบอาวุธปืนรวมไปถึงสิ้นส่วนหรือส่วนประกอบที่เกี่ยวข้องหรือว่าจะเป็นเนื้อหาที่ใส้อาวุธปืนในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยแบบนี้เป็นต้น เนื้อหาต่อมาก็คือเนื้อหาเกี่ยวกับประเด็นที่เป็นข้อขัดแย้งหรือรเหตุการณ์ที่มีความละเอียดอ่อนที่อาจสะเทือนใจที่ต่อผู้ใส้ และมักจะเกี่ยวข้องกับโศนารกรรมที่เกิดกับมนุษย์ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้หมายถึงเหตุการณ์ที่บกคาดคิดและมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นซึ่งน่าจะขอยกตัวอย่างประเด็นที่เป็นข้อคัดแย้งเนาะก็คือปิดโอที่เกี่ยวกับการล,ละเมิดทางเพศการละเมิดต่อเด็กการทำให้ตัวเองหรือว่าฆ่าตัวเองโรคก,การกินพิษปกติบอแบบนี้เป็นต้นส่วนเหตุการณ์ที่มีความละเอียดอ่อนก็คือ การกระทําที่โหดให้ที่ทรงผลให้เกิดมีผู้เสียชีวิตการก่อการให้หรือเหตุการณ์โศกนาตกรรมแบบนี้เป็นต้นและเนื้อหาสุดท้ายที่อาจจะเหตุให้มีโฆษณาจํากัดหรือว่าบมีเลยนั่นก็คือประเด็นสำหรับผู้ใหญ่ในเนื้อหาที่เหมาะกับครอบครัว ซซ่งวาเนื้อหาประเภทนี้หมายถึงเนื้อหาที่เบิงคือจะเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเนาะแต่ว่าในวิดีโอนั้นผัดนี้ประเด็นสําหรับผู้ใหญ่หมายความว่าเป็นเนื้อหาที่เหตดขึ้นเพื่อให้เบิงคือเหมาะสมสําหรับผู้สมทั่วไปแต่ว่ามีประเด็นสําหรับผู้ใหญ่เช่นว่าควรมุนแท้งภาษาที่หยาบคายหรือว่าการแสดงหูภาพเด็กหรือตัวกระตูนยอดนิยมของเด็กๆในหูแบบอื่นๆที่บ่เหมาะสมสําหรับผู้สมทั่วไป อ่าและที่ผ่านไปนั่นกอแมนเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ที่ว่าเหตุแล้วอาจจะเหตุให้ทานบอได้เงินหมายความว่าอาจจะเหตุให้วิดีโอของทานมีโฆษณาที่จํากัดหรือว่าอาจจะบ่มีโฆษณาขึ้นงทงวิดีโอของทานเลยสะนั่นทานก็ควรระวังเนาะเพราะว่าวิดีโอที่เกี่ยวกับเนื้อหาเหล่านี้มันอาจจะเหตุให้วิดีโอของทานมีโฆษณาขึ้นอย่างจํากัด หรือว่าอาจจะบุมีโฆษณาขึ้นเลยเอาเป็นว่าท่านใดที่มีคำคิดคำเห็นหรือมีข้อข้องค้าใจบอลใดท่านก็สามารถถามได้อยู่กล้องวิดีโอของนาเดี๋ยวนากลับมาตอบให้อีกเท่อนึงก่อนจากกันในมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง้้ซองของนาเด้อขอบใจหลายสสำหรับการติดตามรับสมในมื้อนี้แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปบายบาย